่างๆ เพื่อดึงดูดวัยรุ่นให้เป็นลูกค้ารุ่นใหม่ ดังนั้นการปล่อยให้บุหรี่ไฟฟ้านำเข้าและจำหน่ายได้ จะส่งผลกระทบต่อชีวิตลูกหลานของเราไปอีกยาวนาน หากผู้ใดพบเห็นการจำหน่าย หรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้า บารากู หรือบารากูไฟฟ้า สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน สคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือแจ้งสถานีตำรวจในท้องที่ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ข่าวปลอดควัน และมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
นี่เธอ เธอจะรีบไปไหน
ฉันก็จะไปตลาดกรีนมาร์เก็ตไง
อ่ะอาลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ลืมอะไรหรอ
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยสิจ๊ะ
ไม่ลืมหรอกจ้า ฉันใส่หมวกกันน็อกในการใช้รถใช้ถนนทุกครั้งเลย
น่ารักที่สุดเลย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมรณรงค์ให้ทุกคนสวมใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน คนรุ่นใหม่ ใส่ใจสวมใส่หมวกกันน็อก
ผู้จัดการบริษัทขายบุหรี่ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุด ประกาศจะไม่ให้ลูกวัยรุ่นสองคนของเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพียงพอแล้วหรือยังที่จะบอกลูกหลานของเราว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตราย ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ข่าวปลอดควัน และมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
ปิดน้ำ ปิดไฟ ใส่ใจคัดแยกขยะ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า Turn off the water, turn off the lights, pay attention to separate garbage, and use energies wisely. สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมรณรงค์ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า พี เอส ยู Radio Go Green
บุหรี่ธรรมดาที่ว่าเลิกยาก บุหรี่ไฟฟ้าแนวโน้มจะเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดา อย่าปล่อยให้ลูกหลานเข้าไปสู่บุหรี่ไฟฟ้า ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ข่าวปลอดควัน และมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราเนี่ยมุ่งที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นคุณค่าอันแท้จริงของความเป็นมหาวิทยาลัย ใช้ความรู้ใช้บุคลากรที่มีคุณภาพในการพัฒนาพื้นฐานทางสังคม สร้างโอกาสใหม่ๆ ในการประกอบอาชีพ สร้างคนดีมีคุณภาพ สร้างองค์ความรู้ที่มีความลึกทางวิชาการ สะท้อนคุณค่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมภาคภูมิใจ มหาวิทยาลัยแห่งคุณค่า มุ่งมั่นสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ใกล้ชิดกับคุณผู้ฟังมากขึ้น ด้วยการเพิ่มช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ทั้งข่าวสาร รายการที่น่าสนใจ หรือการไลฟ์สดกิจกรรมงานต่างๆ จากสถานีวิทยุมอปัตตานี ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ ทางเว็บไซต์และวิทยุออนไลน์ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต ผ่านทางเพจที่เพจสถานีวิทยุมอปัตตานี และทาง TikTok สถานีวิทยุมอปัตตานี ให้คุณไม่พลาดทุกการสื่อสาร ทันทุกเหตุการณ์ไปกับเรา สถานีวิทยุมอปัตตานี
กว่า สามสิบ ปีของการสร้างสรรค์สังคมชายแดนใต้ สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ที่พร้อมให้บริการสินค้าและบริการ การสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ที่นี่เราบริการผลิตสื่อโฆษณา สารคดีวิทยุเพื่อการประชาสัมพันธ์องค์กร และการพัฒนาชุมชน ละครสั้น การผลิตรายการ ทั้งภาษาไทย และภาษามลายู รับบริการไลฟ์สด การประชุม เสวนา และกิจกรรมพิเศษ พร้อมทั้งโปรโมชั่นพิเศษ ด้วยการสื่อสารผ่าน เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุ มอปัตตานี บริการให้เช่าห้องบันทึกเสียง ห้องไลฟ์สด ในราคาที่ย่อมเยาเป็นกันเอง รับบันทึกและผลิตวิดีโอเพื่อการประชาสัมพันธ์ ด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีของทีมงานมืออาชีพ เราพร้อมให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่านเสมอ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายการตลาดสถานีวิทยุ มอปัตตานี โทร ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หรือส่งข้อความมาที่ Facebook Page สถานีวิทยุ มอปัตตานี
สายด่วนสุขภาพที่ควรจำ เลิกบุหรี่ หมายเลข หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เลิกสุรา หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสาม ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต หมายเลข หนึ่งหกหกเจ็ด และ หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพที่ควรจำ ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวันสร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้
ท้ายกันแล้วนะคะ สนทนาสถาบันวันนี้เป็นประเด็นค่ะ งานสร้างสุขภาคใต้ครั้งที่ สิบสี่ ยี่สิบ ปีปลุกปลุกพลังวิถีถิ่นใต้สู่สุขภาวะแห่งอนาคตค่ะ คุณอดิเรกคะ
ครับวันนี้นะครับวิทยากรที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับได้รับเกียรติจากท่านดรเพ็ญสุขมากครับท่านเป็นผู้อำนวยการของสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ในระบบกับเราแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค รับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับได้ยินเสียงของเราทั้งสองคนชัดเจนไหมครับท่านผู้การ
ได้ยินชัดเจนค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผอคะ จากประเด็นที่แจ้งไปค่ะ โห งานจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับงานสร้างสุขภาคใต้กันก่อนนะ ท่านผอว่าที่มาที่ไปของการจัดงานเป็นอย่างไรค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะอ่าสวัสดีนะคะท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะอ่าก่อนอื่นต้องขอเล่าอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆเนี่ยภาคีเครือข่ายภาคใต้อะค่ะเขาได้อ่ากำหนดเป้าหมายนะคะว่าภาคใต้แห่งความสุขซึ่งการจะทำให้อ่าคนใต้บรรลุการเป็นภาคใต้แห่งความสุขได้เนี่ยจะต้องทำให้คนใต้มีความมั่นคงสี่เรื่องค่ะก็คือมีความมั่นคงทางอาหารมีความมั่นคงทางมนุษย์มีความมั่นคงทางสารทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและมีความมั่นคงทางสุขภาพนะคะซึ่งเขาจะขับเคลื่อนงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะ สี่แปด สี่เก้า ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ก็จะเป็นงานครั้งที่สิบสี่นะคะครบรอบ ยี่สิบ ปีซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ผลการขับเคลื่อนงานทั้งสี่ประเด็นนะคะที่จะทำให้คนใต้มีความสุขนะคะเอามาแลกเปลี่ยนกันยกระดับงานไปสู่การขยายผลเชิงระบบและเชิงนโยบายนะคะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีภาคีทั้งภาครัฐภาคประชาชนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมที่ร่วมกันการขับเคลื่อนงานเนี่ย มาในงานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าคนนะคะในแต่ละปีที่มามาร่วมกันนะคะสำหรับในรอบของงานครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่สิบสี่นะคะจะจัดที่มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะภายใต้ชื่องานนะคะยี่สิบปีปลูกปลุกพลังวิถีถิ่นใต้สู่สุขภาวะแห่งอนาคตนะคะซึ่งก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะเชื่อมร้อยภาคีเครือข่ายนะคะในการที่จะ ช่วยกันสานพลังในการผลักดันและขับเคลื่อนกระบวนการนโยบายสาธารณะให้เกิดความมั่นคงทั้งสี่เรื่องนะคะแล้วก็นำไปสู่เป้าหมายภาคใต้แห่งความสุขนะคะเวลาจัดงานก็จะมีสามช่วงที่สำคัญค่ะนะคะคือช่วงก่อนงาน งานจะจัดวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ก่อนงานเนี่ยก็จะมีการ มีการไปทบทวนข้อเสนอเชิงนโยบายของปีที่ผ่านมา ทีมวิชาการนะคะก็จะไปสังเคราะห์ตัวชุดความรู้แนวทางการขับเคลื่อนทั้งสิบทั้งสี่ความมั่นคงนะคะแล้วก็จะมีการจัดเวทีพัฒนาข้อเสนอเพื่อการขับเคลื่อนเป็นเวที policy forum เล็กๆนะคะแล้วก็ช่วยกันยกร่างเป็นข้อเสนอเพื่อการขับเคลื่อนนะคะอันนี้ก่อนงานนะคะเพราะงั้นในในช่วงก่อนงานเราก็จะเห็นพื้นที่รูปธรรมความสำเร็จทั้งสี่ประเด็นในพื้นที่ภาคใต้ที่ร่วมกันขับเคลื่อนงานนะคะแล้วก็มาสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายมาแลกเปลี่ยนนะคะในวันงานสามวันนะคะแล้วก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน กำหนดนโยบายจากส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปรับฟังข้อเสนอเพื่อที่จะได้หนุนเสริมการขับเคลื่อนงานพอหลังงานเสร็จจากวันที่ยี่สิบนะคะก็จะมีการจัดทำตัว roadmap นะคะในการที่จะไปเคลื่อนต่อนะคะหลังงานเพราะงั้นเนี่ยโดยกระบวนการของงานสร้างสุขภาคใต้ค่ะมันไม่ใช่งานอีเวนต์แต่มันเป็นงานในเชิงนโยบายที่มีการทำตั้งแต่ก่อนระหว่างและก็หลังงานพอหลังงานขับเคลื่อนเสร็จรอบปีต่อไปก็นำมาแลกเปลี่ยนกันต่อมีการติดตามความก้าวหน้ากันต่อแล้วก็หมุนเวียนวนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็สำหรับในรอบปีนี้ค่ะมีการจัดทำตัวชี้วัดในการเคลื่อนที่ชัดเจนขึ้นนะคะเวลาคนถามว่าภาคใต้แห่งความสุขหมายถึงอะไรตอนนี้เขาก็ได้ช่วยกันกำหนดตัวนิยามความหมายอย่างเช่น
ค่ะ
ภาคใต้ความสุขก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่กลางที่ให้ภาคีเครือข่ายนะคะมาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายภาคใต้แห่งความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีอำนาจมีสิทธิ์ในการที่จะจัดการตนเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของงานนะคะค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ท่านผอได้เรียนไว้เนี่ยนะครับว่ามันจะมีอยู่ ความมั่นคงในหลายๆส่วนว่าจะเป็นความมั่นคงทางสุขภาพความมั่นคงทางมนุษย์นะครับความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปดูข้อมูลค้นหา คำสำคัญต่างๆนะครับก็เห็นมีในรายละเอียดกับที่เขาได้มีการเตรียมงานกันเนี่ยนะครับว่าในแต่ละความมั่นคงเนี่ยนะครับก็ได้มีการกำหนดหัวข้อไว้ในนั้นด้วยอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เรื่องของระบบอาหารหรือแม้กระทั่งนโยบายการส่งเสริมสิทธิชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยคืออันนี้เป็นสิ่งที่ เราได้มีการคุยกันก่อนงานแล้วใช่ไหมครับหรือว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะเอามาคุยกันในวันงานเลยครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะสำหรับในประเด็นย่อยนะคะอันเนี้ยจะมีการขับเคลื่อนมาก่อนงานแล้วค่ะก็คือเครือข่ายเขาจะมาดูว่าพอพูดถึงความมั่นคงทหารมันจะเป็นคำที่ใหญ่ๆนะคะเอ๊ะแล้วตกลงมันคือมีประเด็นไหนเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความมั่นคงทหารก็จะพูดถึงเรื่องของระบบอาหารซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำระบบการผลิตเกษตรปศุสัตว์แล้วตกลง pain point ที่สำคัญของคนใต้มันคืออะไรเพราะงั้นเขาก็จะมีประเด็นย่อยอย่างเช่นถ้าความมั่นคงอาหารก็จะมีเรื่องของระบบเกษตรกรรมยั่งยืนที่พูดถึงโมเดลของชุมชนสีเขียวตามบริบทของพื้นที่ภาคใต้เพื่อความมั่นคงทางอาหารอย่างเช่นเกษตรอัตลักษณ์นะคะ เกษตรประมงเรื่องของ ชาติพันธุ์นะคะกลุ่มมันนี้เขาก็มีความมั่นคงทางอาหารของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อความมั่นคงทางสุขภาพก็มาดูว่าปัญหาของภาคใต้คืออะไรก็หนีไม่พ้นเรื่อง เอ็น ซี ดี ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะของภาคใต้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประเด็นย่อยในประเด็นใหญ่ที่จะถูกนำมาแลกเปลี่ยนในปีนี้ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ละประเด็นเนี่ยค่ะท่านผอคะแน่นอนว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะภาคีเครือข่ายค่ะที่ท่านผอแจ้งมาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมขับเคลื่อนในส่วนนี้ยังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพด้านอาหารเรื่องของมนุษย์แล้วก็ความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะจริงๆทั้งสี่ความมั่นคงอะค่ะก็จะมี ทีมที่สำคัญอยู่นะคะในการเคลื่อนงานอันที่อันที่หนึ่งก็คือเป็นทีมขับเคลื่อนที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องถิ่นหรือ จะเป็นหน่วยงานภาครัฐในแต่ละประเด็นความมั่นคงที่ขับเคลื่อนกันอยู่นะคะเขาก็สร้างปฏิบัติการในพื้นที่ตามงานที่เขา ดำเนินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นทางปฏิบัติการไปทีมที่สองเราจะมีทีมกลไกวิชาการค่ะที่เป็นตัวแทนจากอาจารย์ในสถาบันการศึกษาในพื้นที่ภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะของมอทั้งห้าวิทยาเขตนะคะแต่จะมีทั้งแม่โจ้ชุมพรมราชภัฏมทักษิณอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลไกวิชาการจะช่วยในการหนุนเสริมไปประเมินเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาสังเคราะห์ชุดความรู้จากทีมขับเคลื่อนทีมปฏิบัติการนะคะที่ขับเคลื่อนกันอยู่ไปดูว่าเขามีปฏิบัติการอะไรดีๆในพื้นที่ที่สามารถนำมาสังเคราะห์แล้วก็ขยับในเชิงระบบและเชิงนโยบายได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลไกที่สองกลไกที่สามก็คือจะมีทีมสื่อสารนะคะพอเวลาระดับงานในเชิงนโยบายอะค่ะการสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือการสื่อสารเพื่อการขยับในเชิงนโยบายนี่ก็จำเป็นเราก็จะมีเครือข่ายสื่อทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะคะที่ช่วยสนับสนุนทีมขับเคลื่อนนะคะช่วยสื่อสารทั้งระดับพื้นที่และสื่อสารกับหน่วยงาน policy ที่สำคัญเพื่อขยับในเชิงนโยบายนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลไกที่สำคัญนะคะที่จะช่วยสนับสนุนให้กับทีมขับเคลื่อนในพื้นที่นะคะค่ะ
ครับ อันนี้ด้วยบทบาทของของการดำเนินงานของเราหรือแม้กระทั่งทีมต่างๆที่ท่านผอได้เรียนไว้เนี่ยคือเอ่อจะเน้นในส่วนของการ ให้มันมีนโยบายเกิดขึ้นหรือเอ่อพอเราได้มีการขับเคลื่อนตรงนี้เกิดขึ้นให้นำไปสู่นโยบายเนี่ยเราได้ที่ผ่านๆมาจนถึงในขณะนี้ได้ได้เห็นนโยบายอะไรที่เราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วบ้างไหมครับที่ที่เราอยากจะยกตัวอย่างอะไรเงี้ยครับท่านผอครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะเสียงอาจจะแทรกนิด
ครับ
นะคะเสียงดังไหมคะขอขออภัยนะคะพอดีอยู่ในห้องประชุมแล้วเสียงแทรก ขออนุญาต
ได้ครับไม่เป็นอะไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ด้วยกันนะครับกับในช่วงของสนทนาสถาบันนะครับกับท่านดรเพ็ญสุขมากนะครับ
ไหมคะ
ตอนนี้สัญญาณอาจจะ
ได้ไหมคะ
หายนิดนึงนะครับ
ค่ะ เหมือนเสียงของอาจารย์น่าจะขาดขาดสัญญาณอ่าติด ขัดข้องเล็กน้อยค่ะอาจารย์คะ ค่ะ
ครับรอท่านอาจารย์ครู่หนึ่งนะครับ
ลอง ใช่แล้วค่ะ ก็สำหรับการจัดกิจกรรมสร้างสุขภาคใต้ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งไปว่าเราก็มีภาคีเครือข่ายในการร่วมมือหลากหลายที่เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ท่านอาจารย์กลับมาในระบบแล้วนะคะ ค่ะเลยมั่นใจว่าท่านอาจารย์ได้ยินเสียงไหมคะ
สวัสดีค่ะไม่แน่ใจว่ายังได้ยินไหมคะสัญญาณหลุดไป
อ่าตอนนี้ได้ยิน
ชัดเจนค่ะ
นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับเป็นการยกตัวอย่างก็ได้ครับว่าจากนโยบายอะไรต่างๆที่เรามีการผลักดันตรงนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจารย์พอยกตัวอย่างได้บ้างไหมครับว่าเราเห็นนโยบายอะไรที่มันเอาไปใช้ที่จริงแล้วก็มันสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆกับสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนกันอยู่อะไรเงี้ยอาจารย์ครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอ่าอย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะนโยบายที่สามารถอ่าสร้างปฏิบัติการและขับเคลื่อนได้จริงก็คือการทำรูปแบบของเกษตรผสมผสานในสวนยางนะคะอ่าเป็นที่รู้กันค่ะว่าภาคใต้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกษตรนะคะเป็นพื้นที่การทำเชิงเดี่ยวก็คือยางพาราและก็ปาล์มอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ไปดูว่าเอ๊ะถ้าจะเกิดให้ให้คนใต้เนี่ยเขาเลิกปลูกยางปลูกปาล์มเขาคงไม่เลิกเราก็ไปให้นักวิชาการคณะทรัพย์เนี่ยค่ะลงไปดูว่าโมเดลการทำเกษตรผสมผสานในสวนยางเนี่ยมันจะมีรูปแบบแบบไหนบ้างนะคะอาจารย์ก็ไปสังเคราะห์โมเดลมาสิบแบบแล้วเราก็เอาลงไปทำจริงในพื้นที่นะคะก็จะมีโมเดลที่ฟิตกับพื้นที่อยู่ห้าแบบหลังจากนั้นก็ทดลองทำแล้วก็ให้คณะเศรษฐศาสตร์ไปประเมินค่ะว่าแต่ละแบบมันมีผลตอบแทนเป็นยังไงนะคะแล้วก็ประเมินเสร็จเราก็ไปทำงานกับกยทการยางแห่งประเทศไทยแล้วก็สปก.ในการขยายผลกำหนดเป็นนโยบายทางกยทกับสปก.ก็กำหนดเป็นนโยบายนะคะในการสนับสนุนเกษตรกรที่จะทำรูปแบบของเกษตรผสมผสานในสวนยางอัตราไร่ละ หมื่นหกพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแผนของเขาแล้วก็ประกาศใช้ในส่วนกลางอันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงอะค่ะอันที่สองที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดการภัยพิบัตินะคะโดยชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเราก็ได้ทำข้อเสนอเชิงนโยบายร่วมกับภาคีเครือข่ายเสนอไปที่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติตอนนี้ก็กำลังจะเข้าครม.นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะคะซึ่งเวลาเราพัฒนาตัวข้อเสนอเชิงนโยบายส่วนใหญ่เราเราใช้การพัฒนาจากส่วนข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะก็คือให้เห็นรูปธรรมความสำเร็จจากปฏิบัติการก่อนแล้วก็จึงจะไปกำหนด กับหน่วยงานนโยบายข้างบนและท็อปดาวน์ลงมาอีกทีนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่าจากตัวอย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งไปอย่างเรื่องของเกษตรกรรมนะคะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยแน่นอนว่ายังคงมีเรื่องของยางพาราที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะเราก็ใช้องค์ความรู้ในพื้นที่ของเราค่ะจากคณะทรัพยากรธรรมชาติในมหาวิทยาลัยของเราเองอย่างเงี้ยนะคะท่านอาจารย์แต่อย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งไว้ว่าเราก็มีกลไกทางวิชาการเนี่ยนะคะมีตัวแทนจากอาจารย์เนี่ยก็หลากหลายสถาบันการศึกษาอยู่เหมือนกันไม่ได้มีเพียงแค่มอในห้าวิทยาเขตค่ะจากที่อาจารย์แจ้งมาเราได้ศึกษาเรื่องของอะไรบ้างคะหรือว่าลงใน มีการศึกษาลงในพื้นที่ไหนบ้างท่านอาจารย์พอจะเล่าสู่กันฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะเออส่วนใหญ่ก็มันมีในพื้นที่ที่สี่จังหวัดภาคใต้บางงานเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนทั้งประเทศนะคะอย่างเช่นงานเรื่องของอ่ากลไกบูรณาการกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นงานระดับประเทศที่ทำทั่วประเทศนะคะแล้วก็งานการส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายนะคะซึ่งเป็นมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติอันนี้ก็ทำในระดับประเทศเช่นเดียวกันค่ะส่วนในสี่ภาคใต้เนี่ยทั้งสี่ความมั่นคงเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนนะคะอย่างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยก็จะทั้งสิบสี่จังหวัดเลยนะคะความมั่นคงทางสุขภาพเนี่ยเรามีจุดเน้นค่ะระยะแรกเนี่ยเราเน้นไปที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีระบบสุขภาพที่ต่างจากที่อื่นนะคะเขามีความเป็นพหุวัฒนธรรมเราก็ไปพัฒนาตัวโมเดลการให้บริการที่สอดคล้องกับระบบพหุวัฒนธรรมแล้วก็ได้เป็นแนวทางขึ้นมาผลักเข้าไปให้เป็นนโยบายของสวพนะคะ
ค่ะ
ช่วงโควิดนะคะก็ขยายไปที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อไปเชื่อมกับการท่องเที่ยวเวลานักท่องเที่ยวจากอาหรับหรือจากตะวันออกกลาง ต้องมีแนวทางการ อื่นอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพนะคะความมั่นคงทางมนุษย์ตอนนี้กระจายค่ะเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสังคมสูงวัยนะคะเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องที่ดินทำกินเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคใต้ที่มีลักษณะเฉพาะอย่างเช่นชาวเลอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องไทยดำเรื่องที่ดินที่หลีเป๊ะเรื่องของมันนิอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็จะมีกลุ่มงานที่ทำอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนความมั่นคงทางทรัพยากรเนี่ยเราช่วงแรกเราทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะไปดูว่าการท่องเที่ยวเนี่ยภาคใต้มันก็จะมีสองแบบก็คือกระแสหลักนะคะแล้วก็ การท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะก็คือสองแบบนี้ก็จะมีความต่างกันทำยังไงให้เชื่อมนะคะถ้าถ้าไปดูการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องเป็นแมสคือกระแสหลักสำคัญอะไรเงี้ยแต่ทำยังไงให้มีการเชื่อมกับท่องเที่ยวชุมชนเพื่อการจัดการฐานทรัพยากรอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานที่เหมือนกับขับเคลื่อนในสิบสี่จังหวัดภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเป็นในกลุ่มของประชาชนโดยทั่วไปอะไรต่างๆจาก การโค้ดคำพูดที่ท่านอาจารย์เองก็เคยมีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยเรื่องของการที่เราจะสร้างนโยบายอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีประชาชนอาจจะบอกว่ามันเหมือนไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในต่างๆตรงนี้เองท่านอาจารย์เองมองว่าเรื่องของการที่เราจะผลักดันนโยบายตรงนี้มาที่มันจะให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างตรงนี้มาเนี่ยมัน มันต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่ใช่เลยค่ะอย่างอย่างอย่างเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนในสวนยางเนี่ยเราใช้เวลาเป็นสิบปีเลยค่ะในการที่ไปพัฒนารูปแบบ test model รอบหนึ่งรอบสองประเมินทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วจึงเอาตัวเลขการประเมินทางเศรษฐศาสตร์ไปคุยกับหน่วยงานกำหนดนโยบายจึงจะเห็นในนี้ค่ะเพราะว่ารูปแบบของการสร้างนโยบายแบบนี้ค่ะมันต้องมาจากรูปธรรมความสำเร็จแล้วก็ต้องชี้ให้เห็นจริงๆว่าอ่ามันมีทางเลือกอื่นนะคะที่เหมาะสมกว่าที่จะกำหนดเป็นนโยบายอีกแบบนึงได้อย่างเช่นเรื่องเกษตรเนี่ยเดิมทีการยางแห่งประเทศไทยเขาอาจจะสนับสนุนแบบ top down ใช่ไหมคะให้การทำสวนยางสนับสนุนไปแต่ในเมื่อวันหนึ่งราคามันผันผวนเกษตรกรเนี่ยมีไม่มีความมั่นคงในรายได้เพราะงั้นรูปแบบไหนล่ะที่จะเหมาะสมเพราะงั้นนักวิชาการต้องมีหน้าที่ในการที่จะเสนอรูปแบบแล้วก็ต้องมีชุดความรู้แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับหน่วยงานกำหนดนโยบายซึ่งต้องใช้เวลาค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก็นะคะที่ท่านอาจารย์ได้เล่าทั้งที่มาที่ไปวัตถุประสงค์แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับการที่เราจะมาสร้างความสุขในพื้นที่ภาคใต้กันนะคะลงรายละเอียดเกี่ยวกับงานที่จะเกิดขึ้นกันค่ะท่านอาจารย์คะอยากให้อาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ค่ะว่างานดังกล่าวเนี่ยจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่เวลาไหนสถานที่จัดงานอยู่ตรงไหนอย่างไรใครเข้าร่วมได้บ้างค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ งานจะจัดวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนะคะ สิบแปด ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีประเด็นย่อยที่หารือกันก็คือจะเป็นเรื่องของประเด็นความมั่นคงทางสุขภาพนะคะจัดที่ ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรตินะคะที่มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะคะในจำนวนประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คนเนี่ยก็จะเป็นภาคีเครือข่ายทั้งภาคใต้ ที่ ทั้ง สิบสี่ จังหวัดนะคะก็แต่ละจังหวัดก็จะมีโควต้านะคะตอนนี้ก็ได้เริ่มลงทะเบียนกันแล้วนะคะสำหรับผู้สนใจทั่วไปก็สามารถเข้าไปร่วมได้ตามวันเวลานะคะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่าน
อืม
Facebook Live นะคะภายใต้เพจของสถาบันนโยบายสาธารณะด้วยนะคะท่านที่อยู่ที่อื่นที่ไม่สามารถเดินทางมาออนไซต์ได้ก็สามารถรับชมรับฟังผ่าน Facebook Live ได้ค่ะ
ครับนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดเป็นแนวนโยบายต่างๆเหล่านี้กันด้วยนะครับจากการดำเนินงานจนถึงณขณะนี้เนี่ยท่านผอเองอยากจะขอบคุณภาคส่วนไหนบ้างครับที่เรียกว่าการดำเนินงานของเรายังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องครั้งนี้เป็นแบบครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วด้วยอะไรต่างๆนะครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะแล้วก็เจ้าภาพร่วมนะคะสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็พชนะคะ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะคะอันนี้จะเป็นสี่เจ้าภาพหลักนะคะและหลังนั้นก็จะมี เจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพในพื้นที่นะคะเครือข่ายสมัชชาจังหวัดตรังนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดตรังนะคะแล้วก็พี่น้องภาคีเครือข่าย ผู้ขับเคลื่อนงานในแต่ละประเด็นนะคะที่มาช่วยงานนี้เป็นงานของเครือข่ายไม่ใช่งานของมอนะคะมอเป็นคนช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับครั้งที่ สิบสี่ นี้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ในพื้นที่มอ จังหวัดตรังนะคะ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมเดือนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมดีๆกันได้ค่ะ หากว่าท่านใดที่อยู่ต่างภูมิภาคหรือว่าไม่มีโอกาสได้มาเยือนถึงถิ่นเนี่ยก็ดูออนไลน์ได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของทางสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์ผ่านเพจนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทางรายการต้องขอบพระคุณท่านผอ.นะคะ ดอกเตอร์เพ็ญสุขมาก ผู้อำนวยการสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์